โอเคครับผมกลับมากับเกมHeat Gear นะครับผมอีกแล้ว ซึ่งก็ทำให้ผมรู้ว่าผมลืมตั้งปุ่มอีกแล้วนะครับเกมนี้ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแต่งรถเล่นกันดีกว่าครับ เล่นมันแจกไปบ่อยแล้วนะ แต่ว่าก็รู้สึกอยากเล่นนะก็เลยกลับมาเล่นนะครับ การเล่นเกมนี้ก็ไม่น่าเบื่อนะเพราะว่าเราแบบมีอะไรทำเยอะนะบางเกมเนี่ย สำหรับไปรถหลายๆเครื่องหลายๆคันที่เรายังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวผมขอเบอร์เสียดีกว่า นะครับโอเค คันไหนดีวะคันนี้เราแต่งไปแล้วอะ คันนี้ก็สวยนะคลาสสิกเอานี้เนี่ย มาเดี๋ยวเราขอแต่งรถหน่อย รถคลาสสิกจะไม่มีไฟอันนี้นะผมจะไม่ใส่นะเพราะว่า รถคลาสสิกส่วนใหญ่เขาจะไม่มีหรอกนะครับผมลืมเปิด mod ในเงินรถเลยอะ skin เหรอผมขอไม่ใส่นะมันไม่มีลายคาร์บอนอะ ที่จะมีลายคาร์บอนเหมือนใส่อยู่นะแต่แบบ ไม่สวยเลย skin เกมนี้ไม่สวยเลย skin อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้สวยอยู่นะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ อันนี้ได้อยู่เนี่ยเอานี้ก่อนนะเอานี้มาก่อน สปอยเลอร์รถคลาสสิกส่วนใหญ่จะมีนะแต่ว่า ผมอยากใส่นะแต่ว่าไม่ใส่ดีกว่ารถคลาสสิกนี่มันต้องไม่ใส่แบบนี้แหละ มันต้องเป็นทรงเนี้ยถึงจะสวยนะขอแต่งสีดีกว่าเพราะว่า ไม่น่าไหวกับ skin เกมนี้นะมันไม่สวยนะครับโอเค แต่งเครื่องนิดหน่อยนะครับ ไป test ฟังเสียงกันนะว่าจะแรงแค่ไหนเนาะแล้วก็ล้อนะฮะล้อผมขอเปลี่ยนแล้วกันเพราะว่า มันยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทะเบียนนี่ขอไว้แล้วกันอันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะ camber นะไปเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่ารถคันนี้จะวิ่งได้แรงแค่ไหนครับเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งปุ่ม ก่อนนะครับผมโอเคแป๊บหนึ่งนะ สักครู่เด้อ โอเคครับผมกลับมาอีกครั้ง ก็มีสายที่เข้าเลยมันท้าเราแข่งนะ ก็จัดไปเลยนะผมท้าเราแข่งนะ เฮ้ยผมมีน็อตมันมีน็อตตัวนี้แต่เราไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลยมันจะให้เราใช้ได้เยอะป่าวะ ตัวรถคันนี้จะไหวปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนะ บั๊กอะไรวะนะเดี๋ยวนะโอเค มันบอกให้เราไปตรงไหนวะ มันบั๊กอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไปตามมันใช่ไหม เราจะไปตามเลยครับ มีสาวมาท้าเราแข่งรถนะเราก็จะจัดให้เลยแต่รถเราไม่ค่อยแรงเลยว่ะ วิ่งเบามากอะ เอ้ยรีบไปดิลีลา คือนี่แข่งได้ใช่ไหม อ๋อยัง นี่เหรอ อันไหนอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นอันนี้โอเค โฆษณาเฉยโอ้โหจะรู้อ่ะ พระเจ้าจอมันยอดมากโฆษณาขึ้นโอ้โหรู้แบบนี้ โอเคมา เอาเวลาอะไรเนี่ยเอาแข่งแล้วเหรอไม่มีการเต็มตรงเต็มตัวโอ้โหเดี๋ยวกระตุกกระตุก ไม่มีผมเตรียมอะไรเลยอ่ะมันอยากแข่งเบอร์แข่งอ๋อคืออะไรอ่ะเอ้า เดี๋ยวนะ รถมันอืดมากเลย รถคันนี้มันอืดจังวะโอ้โหดูดิไม่งก่อนจะไป หมดเวลาก่อนแล้วน่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยยังไม่ได้เส้นเลยรถยางอืดเลยอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะแรงนะรถมันดอมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะไม่อยากเล่นละ อุตส่าห์แบบอยากเล่นนะมาเจอรถแบบนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย